ค่ะอยากให้เหมือนอาจารย์พูดถึงรางวัลซีไรต์นิดนึง
ครับรางวัลซีไรต์ก็เป็นรางวัลวรรณกรรมนะครับที่มีมายาวนานตอนนี้ก็เกือบจะ5ทศวรรษแล้วนะครับ46 ปีตั้งแต่ปี 2522 นะครับในความเป็นสถาบันที่เป็นความเป็นรางวัลวรรณกรรมที่ยาวนานเนี่ยก็กลายมาเป็นคล้ายๆสถาบันวรรณกรรมอย่างหนึ่งที่ ทำให้นักเขียนนะฮะทำให้นักเขียนแล้วก็นักวิจารณ์แล้วก็นักเรียนวรรณคดีเนี่ย ได้ใช้เป็นข้อมูลในการศึกษานะครับรวมถึงสร้างเหมือนกับประวัติวรรณกรรมขึ้นมาจากรางวัลนี้นะครับ นอกจากที่เป็นรางวัลที่แต่ละประเทศให้แล้วเนี่ยมันยังมีลักษณะของการเป็นภูมิภาคเดียวกันด้วยในการให้รางวัลหรือว่าการเชิญนักเขียนมาแลกเปลี่ยนกลายเป็นเวทีระดับภูมิภาคของเราที่ทำให้เกิดความร่วมมือกันขึ้นในภูมิภาคครับ
แล้วก็อยากให้อาจารย์พูดถึงเกณฑ์การตัดสินรางวัลในปีนี้ค่ะ
ครับ จริงๆปกติผมก็เป็นกรรมการมา 2-3 ปีนะครับหลักการทำงานของกรรมการเนี่ยไม่ได้มีเกณฑ์จริงๆมันมีเกณฑ์เบื้องต้นเช่นปีที่พิมพ์จะต้องเป็นช่วงเวลาไหนนะครับหรือว่า รายละเอียดอื่นๆที่เป็นรายละเอียดเบื้องต้นแต่ว่าจริงๆเกณฑ์ในการตัดสินเนี่ยไม่ได้มีเกณฑ์ที่กรรมการมีอยู่แล้วในใจแต่ว่ากรรมการ คัดเลือกและกรรมการตัดสินเนี่ยจะมาอภิปรายกันนะครับแล้วก็แต่ละคนก็จะพูดจุดเด่นจุดด้อยของงานที่เข้าประกวดนะครับทำให้ คัดเลือกเหลือในแต่ละรอบเข้ามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกนี้คือกรรมการตัดสินจาก รูปแบบเนื้อหาวรรณศิลป์คุณค่าทางวรรณกรรมของวรรณกรรมของแต่ละเล่มที่ส่งเข้ามาประกวดมากกว่าจะมีการตั้งเกณฑ์เอาไว้เบื้องต้นนะครับ
แล้วจุดเด่นผลงานปีนี้มันมีอะไรบ้าง
ครับ ในแง่ของเนื้อหานะครับผมคิดว่าปีนี้กวีนิพนธ์ที่ส่งเข้าประกวดเนี่ยทั้งหมด69 เรื่องเนี่ยนะฮะความน่าสนใจมีหลากหลายประเด็นเนี่ยจะเป็นประเด็นร่วมสมัยคือประเด็นที่ เราก็เห็นกันอยู่ในสังคมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ออนไลน์สื่อออนไลน์ต่างๆใช่ไหมครับสื่อสังคม ดิจิทัล AI ปัญญาประดิษฐ์นะครับสิ่งนี้เป็นเรียกว่าเป็นสิ่งที่สังคมให้ความสนใจนะครับในขณะเดียวกันประเด็นที่มันเป็นประเด็นขัดแย้งมาอย่างยาวนานไม่ว่าจะเป็นการเมืองความขัดแย้งระหว่างวัยนะครับหรือประเด็นอื่นๆแม้กระทั่งเรื่องของเรื่องส่วนตัวความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวหรือความสัมพันธ์ระหว่าง คนต่างๆที่ใกล้ชิดกันเนี่ยก็เป็นประเด็นที่กวียังพูดถึงหรือการทบทวนชีวิตตัวเองอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องสังคมมันเป็นประเด็นที่มีมาโดยตลอดแต่ว่ากวีเนี่ยหยิบยกมันมองด้วยสายตาใหม่หรือมุมมองใหม่นะครับนี่เป็นเรื่องของเนื้อหาเนาะรูปแบบก็จะมีการใช้ฉันทลักษณ์โครงฉันกาบกลอนที่เรารู้จักกันดีในเวลาแต่งกวีนิพนธ์นะครับแต่ว่ากวีก็จะมีการทดลองมีการเล่นมีการดัดแปลงทำให้เกิดความแปลกใหม่ขึ้นนะครับส่วนน้ำเสียงของกวีนิพนธ์ปีนี้ผมเป็นข้อสังเกตกับกรรมการว่า น้ำเสียงมันมีความสุขุมมากขึ้นเพราะว่า คือประเทศไทยมันผ่านวิกฤตหลายอย่างที่ผ่านมาใช่ไหมฮะทีนี้น้ำเสียงในการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยแต่ก่อนอาจจะดุดันหรือว่าเกรี้ยวกราดตามกระแสของสังคมแต่ปัจจุบันเหมือนกวีย้อนกลับไปมองแล้วก็ทบทวนแล้วนิ่งมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นน้ำเสียงก็อาจจะมี ความสุขุมมากขึ้นแต่ว่าบางเล่มที่ใช้กวีที่ใช้ ที่น้ำเสียงกวีนิพนธ์หลายเล่มที่ยังมีน้ำเสียงดุดันหรือว่าน้ำเสียงยั่วล้อก็ยังมีอยู่นะฮะนี่เป็นประเด็นที่พบนะในเรื่องของเนื้อหา รูปแบบแล้วก็น้ำเสียงของบทกวีครับ
เราก็อยากให้อาจารย์เหมือนพูดถึงการพัฒนาของวรรณกรรมไทยกับนักเขียนรุ่นใหม่ๆเป็นยังไงบ้าง
ครับจริงๆปีนี้เราได้นักเขียนรุ่นใหม่ที่ส่งเข้ามาประกวดหลายคนเลยนะฮะจะเรียกว่าเป็นเจนใหม่ด้วยซ้ำเราพบว่านี่คือน้ำเสียงของ Gen Z หรือ Gen Z ที่มีมากขึ้นนะครับผมคิดว่ากวีที่เป็นกวีรุ่นใหม่เนี่ยน่าจะเป็นพลัง ในการขับเคลื่อนกวีนิพนธ์ไทยต่อไปแล้วก็คิดว่าเป็นงานที่น่าสนใจมีงานมุมมองใหม่ๆเกิดขึ้นหลายเรื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นใน ช่วง long list ที่ส่งเข้ามาหรือว่าใน short list เองก็จะมีนักเขียนรุ่นใหม่อยู่หลายคนอยากให้นักอ่านเนี่ยได้ติดตามงานของคนเหล่านี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
อยากให้อาจารย์ฝากถึงนักเขียนที่ส่งผลงาน
ครับ โอเคครับ ถ้าจะฝากถึงนักเขียนที่จะส่งเข้ามาประกวดนะครับปีนี้กรรมการมีการพูดถึง กระบวนการตีพิมพ์ มากเหมือนกันแล้วก็เรื่องของการบรรณาธิการเล่มที่ส่งเข้ามาประกวดนะครับคือมีกวีหลายคนเลยที่รวมงานตัวเองแล้วก็พิมพ์นะซึ่งอันนี้ก็ท้าทายเพราะว่างานของนักเขียนกับงานของบรรณาธิการมันเป็นคนละส่วนกันนะบางนักเขียนบางคนก็มีฝีมือในเรื่องของการบรรณาธิการด้วยแต่ว่า บางครั้งเนี่ยการรวบรวมงานเนี่ยบางทีกวีตัดสินใจไม่ได้ว่าจะ คัดชิ้นไหนมาตีพิมพ์นะฮะซึ่งผมคิดว่าตรงนี้จะต้องให้บรรณาธิการเป็นคนช่วยเหมือนกันในหลายๆเล่มนะครับบางคนมีผลงานจำนวนมากเลยตลอดชีวิตแล้วก็เลือกหลายเล่มเข้ามาเลือกหลายเรื่องทุกเรื่องเลยเข้ามามันทำให้งานอาจจะขาดเอกภาพงานมีชิ้นที่เด่นชิ้นที่ด้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีบรรณาธิการที่ตัดสินหรือว่าช่วยในการดูแลเรื่องนี้อาจจะทำให้ผลงานมีความเด่นชัดหรือว่ามีความน่าสนใจมากขึ้นมีเอกภาพมากขึ้นครับอันนี้อาจจะฝากไว้สำหรับนักเขียนที่อาจจะอยากพิมพ์งานตัวเองผมคิดว่ากระบวนการบรรณาธิการอาจจะสำคัญไม่ว่าจะทำเองหรือว่าให้คนอื่นช่วยอาจจะต้องเป็นกระบวนการที่ต้อง มีประกอบในการจัดพิมพ์นะครับ คิดว่ากรรมการตัดสินที่มาจากหลากหลายกลุ่มนะมีทั้งนักวิชาการแล้วก็มีนักวิจารณ์ เข้ามาเนี่ยผมแล้วก็มีคนที่แต่งกวีนิพนธ์เองด้วยเนี่ยนะครับที่ว่า มุมมองที่ได้ก็มีหลากหลายนะครับแล้วก็ผมคิดว่ามันมีจุดเด่นจุดด้อยบางอย่างที่บางทีกรรมการในสายหนึ่งอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่ากรรมการอีกสายหนึ่งมองเห็น นะครับอย่างเช่นเรื่องของฉันทลักษณ์บางทีเนี่ยเราก็อ่านไปเพลินๆเราอาจจะไม่ได้ตั้งข้อสังเกตบางอย่างแต่ว่าคนที่มีลักษณะของนักวิจารณ์หรือว่าคนที่รู้หรือว่าแต่งกวีนิพนธ์ได้อยู่แล้วเนี่ยเขาจะชี้ให้เห็นจุดที่อาจจะเป็นข้อบกพร่องในงานของฉันทลักษณ์เพราะฉะนั้นคือเรามีงานฉันทลักษณ์จำนวนมากเลยที่ส่งเข้ามาประกวดแล้วก็ เราละเลยไม่ได้ถึงความถูกต้องในเชิงฉันทลักษณ์นะครับแม้ว่า เราจะเห็นว่าการทดลองนวัตกรรมใหม่ๆเชิงกวีนิพนธ์เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้ากวีเลือกที่จะใช้ฉันทลักษณ์ตามกรอบขนบเดิมแล้วเนี่ย มันก็มีเกณฑ์ตรงนี้เข้ามาประกอบด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่านี่เป็นเรื่องหนึ่งนะครับส่วนบรรยากาศใน การตัดสินเนี่ยกรรมการส่วนใหญ่นะความเห็น เมื่อเลือกเรื่องที่เลือกเข้ามาเนี่ยเพราะว่าไม่ได้มีความเห็นที่ขัดแย้งกันในระดับที่ว่าเราเถียงกันในลักษณะนั้นนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็อภิปรายกันเสร็จแล้วเนี่ยบางคนก็คล้อยตามหรือว่าเห็นด้วยกับมุมมองกรรมการส่วนใหญ่เพราะฉะนั้น คิดว่าค่อนข้างเอกฉันท์ในของปีนี้นะฮะที่เลือกเข้ามาทั้งในรอบของ long list แล้วก็ short list ครับ
ความน่าสนใจอีกประการหนึ่งก็คือความแตกต่างในเรื่องของวัยครับอย่างอีกฟากอีกด้านฟากกระดานหกรุ่นใหญ่มาก
อืม ครับ ใช่ครับ
อาจารย์นี่เกือบ80แล้วกับ แม่น้ำทหารสร้างสะพาน
ครับ
กวีอายุ20กว่าๆเพิ่งได้รับรางวัล
ครับ
Story Hub Thailand
ใช่ ใช่อ่า
ความแตกต่างนี้พอตัวบทมันออกมามันเทียบกัน
อืมอืม
มันมีน้ำหนักมันมีแกปมีอะไร
ครับคือถ้าจะพูดถึงกวีอย่างที่ยกตัวอย่างมานะครับสองเล่มก็คืออีกฟากด้านกระดานหกของศิวการปทุมสูตรนะครับกับแม่น้ำต่างหากสร้างสะพานเนี่ยของวิสิตปริยานนท์จริงๆแล้วเหมือนกับว่าต่างกันในช่วงวัยมากของกวีทั้งสองคนแต่เราพบว่า มันมีความน่าสนใจบางอย่างในการสร้างสรรค์งานที่เรากำหนดไม่ได้ด้วยวัยครับคือถ้าอ่านงานของศิวการปทุมสูตรเล่มนี้เพราะว่ามีความสดใหม่และมีพลังมากๆเลยพลัง ที่ดูเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยซ้ำในขณะที่แม่น้ำต่างหากสร้างสะพานเนี่ยเป็นงานที่มีความนิ่ง นะฮะมีงานลักษณะของคนที่ใคร่ครวญเกี่ยวกับชีวิตอย่างลึกซึ้งเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ความแตกต่างในช่วงวัยบางทีมันบอกไม่ได้ด้วย คือในที่สุดแล้วเนื้อหาเป็นสิ่งที่บอกได้มากที่สุดนะครับแต่ว่ามันก็จะมีกวีส่วนหนึ่งที่เป็นกวีรุ่นใหม่แล้วก็เขียนงานที่พูดถึงตัวเองหรือพูดถึงน้ำเสียงหรือมุมมองของคนรุ่นใหม่โดยตรงนะครับแต่ว่าบางเล่มเนี่ยเราจะพบว่าวัยเราอาจจะดูไม่ได้ด้วยซ้ำเราอาจจะตัดสินไม่ได้ด้วยซ้ำด้วยเนื้อหาของเรื่องหรือน้ำเสียงหรือลีลาของเรื่องเราแยกมาด้วยซ้ำว่านี่คือกวีรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่านะครับเพราะฉะนั้นบางที อันนี้คือความน่าสนใจของบทกวีคือเราไม่สามารถที่จะใช้วัยในการตัดสินเนื้อหาได้โดยทันทีอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นข้อสังเกตเท่านั้นเองว่าน้ำเสียงมันเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ผมพูดว่ากวีนิพนธ์ในปีนี้เนี่ยมีน้ำเสียงที่สุขุมมากขึ้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าในแง่หนึ่งมันเกิดจากการที่เราผ่านวิกฤตการณ์หลายๆอย่างที่ผ่านมาแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันก็เหมือนกับตกตะกอนหรือว่าตกผลึกมากขึ้นนะครับผมคิดว่าเพราะฉะนั้นกวีก็จะพูดด้วยน้ำเสียงที่กลับไปสะท้อนถึงปัญหาโดยที่ไม่ได้เป็นอาการปลุกระดมนะเท่ากับกวียุคก่อนหน้านะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าด้วยวิกฤตที่เราผ่านมาเป็นหลายทศวรรษแล้วเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้กวีมีความนิ่งและพยายามตกตะกอนพยายามตกผลึกมากขึ้นและกวีเนี่ยมองปัญหาข้างนอกเข้าไปสู่ข้างในมากขึ้นเหมือนกับว่าเอาปัญหานั้นไปสะท้อนสิ่งที่เป็นตัวตนหรือว่าวิธีคิดอัตลักษณ์ของตัวเองมากขึ้นนะครับเฝ้ามองชีวิตนะครับอย่าง เงียบเชียบมากขึ้นนะไม่กระโตกกระตากแล้วก็ไม่เป็นลักษณะของการเกรี้ยวกราดนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามีน้ำเสียงความนุ่มนวลและมีความเอื้ออาทร ไม่ว่าจะต่อตัวเองหรือว่าต่อผู้อื่นด้วยแล้วก็ผมคิดว่าอันนึงที่เราเจอนะคือว่าก็มีกวีที่บอกว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้านะผมคิดว่านี่เป็นปรากฏการณ์ที่เราจะเจอได้ในคนรุ่นใหม่นะหรือว่าหลายๆคนที่เราผ่านภาวะวิกฤตมาเนี่ยมันมีเรื่องของการที่ภาวะทางจิตที่เรามีภาวะซึมเศร้า ทั้งที่เป็นโรคหรือว่าในภาวะที่เป็นแบบมวลรวมอารมณ์ของคนในสังคมนะครับผมคิดว่าไอ้ตรงนี้มันทำให้กวีเนี่ยมองอะไรที่มันนิ่งแล้วก็เยือกเย็นมากขึ้นนะครับผมหรือว่ามีความสุขุมมากขึ้นนี่อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันครับ
ขอบคุณมาก
ครับ